ถ้าไม่ผ่านความพ่ายแพ้สักหลายครั้ง ไหนเลยจะสู้ว่าทำยังไงถึงจะชนะได้ โลกนี้ไม่เคยมีกองทัพไหน ที่รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง มีแต่ แพ้แล้วไม่ถอดใจ แพ้แล้วยิ่งเดินหน้า และผลสุดท้าย คือผู้ชนะที่แท้จริงพวกเรา นำทัพแปดแสนลงใต้มาคราวนี้ กลับแพ้ให้แก่พันธมิตร ซุนเล่าที่มีคนแค่ห้าหมื่นเท่านั้นเพราะอะไรข้าว่าสาเหตุที่แท้จริงนั้น อาจเป็นเพราะหลายปีนี้ เราเป็นฝ่ายชนะบ่อยเกินไป จนเกิดความหลงลำพอง ฮึกเหิมอยู่ลึกๆประมาทคู่ต่อสู้โดยเฉพาะตัวข้า ขนาดแผนยอมเจ็บตัวแบบตื้นๆของจิวยี่ยังดูไม่ออก ทำให้ฝ่ายกังตังได้ใช้เพลิงเผาแสดงให้เห็นว่าถึงเวลาที่ฝ่ายเรา น่าจะรับบทเรียน แห่งความพ่ายแพ้ สักครั้งหนึ่ง ล้มเหลวได้หลับในเรื่องนี้ ความล้มเหลว มันจะสอนเราว่า ทำยังไงถึงจะสำเร็จ ความพ่ายแพ้ มันจะสอนเราว่า ให้เอาชนะยังไงความพ่ายแพ้จะสอนเราว่า ต่อไปควรผนึกดินแดนยังไงคนเรา ถ้าอยากทำงานใหญ่ก็ต้องรู้จักยึดมั่นและปล่อยวาง